สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนเด้อครับที่ให้เกียรติติดตามช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL รายงานตัวกันพี่น้องนะครับ มาฮอดแล้วเดินทางจาก อำเภอกบินทร์บุรี มาฮอดอำเภอ มาดยางพรนะครับ จังหวัดหยังก่อเฮือนี่ เจกรจังหวัดหยังนี่ ระยองติ นั่นเห็นว่าพี่น้องรายงานเกือบผิด จากปราจีนมาฮอดระยอง เดินทางมากอะหลายกิโลนะครับ สี่กิ ชั่วโมง เต็มๆเดินทางมาฮอด สถานที่กว้างขวางดีครับแต่ว่า เป็นเชิงเขาจังน้อย ลานจอดรถ บ่ต่ำกว่าสี่สิบไร่นะครับ กว้างขวางดีขนาด สถานที่เขตนี้สิเป็น เชิงเขา จักหน่อย เป็นเขาเป็นดอยจักหน่อยนะครับมีสันภู หรือเป็นลุ่ม เป็นร่องน้ำ ร่องเขาน้อยๆนะครับ นี่คือสถานที่ที่ที่เปิดทำการแสดง รถเจ็ดกำลังปรับดิน สถานที่ตอนสิตั้งเวทีนะครับ เพื่อความ สะดวก แล้วก็ ตั้งง่ายกันจักหน่อย ติดตั้งเวที รถเวทีก็จอดเทียบไปเรียบร้อยแล้วครับ แกนหลักแกนใหญ่ ด้านนี้ครับ จะเป็น ทีมงานเฮา มาหอดแทบทุกขั้นรถแล้วครับ บางคู่บางคนลงมาก็กินข้าวกินน้ำ สะก่อน มาหอดสุขูสุคนทุกขั้นแล้วก็อุ่นอกอุ่นใจครับ สถานที่กว้างขวางดีดี เยี่ยมมาไว้ รดน้ำ ไว้แต่ทีมงานได้อาบ ได้ล้างตัว บรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับแต่ว่า อุปสรรคสิมีบ่มื้อแลงนะครับ เพราะว่ามีขี้ฟ้า ก้อนเมฆเป็นจุดเป็นจุด อากาศก็ร้อนเอานะครับ โดยเฉพาะก้อนนี้ สิมีบ่เมื่อคืนนี่ตกค่ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับบินบุรี ช่วงหัวค่ำก็มา ก้อนใหญ่ๆฟ้าแลบเปียบป้าเปียมป้ามา ทั้งลม พอได้เวลาทุ่มกว่าๆขับมาเยี่ยมก็เลยมายามกันเลย มื้อแลงสิมีบ่เอาลองเบิ่งมาลุ้นกันอีกเทื่อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอากาศนี่คิดว่าบ่เหลือนะครับ แต่ว่าสโลแกนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสาวน้อยปลอดฝนพี่น้อง สถานที่กับบ่ค่อยราบเรียบครับเป็นเชิงเขา นิดหน่อย แต่ก็ กว้างขวางพอควรเลยครับนี่คือจุดสิตั้งเวทีครับในแกนกลางเวที จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือแกนกลางเวทีเฮา ด้านหน้าเวทีกับฟังนี่ครับฟังกำลังปรับ ดินปรับ ที่กันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกแรงจิตแรงใจนะครับที่ทุกท่าน ให้เกียรติติดตามสองคนสั่งงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL ถือว่ารายงานตัวประจำมือกันแล้วกันนะครับ ให้พี่น้องเห็นสภาพพื้นที่ แต่ละจุด แต่ละจังหวัดอำเภอที่ ทีมงานเฮา ได้ไปเปิดทำการแสดงได้ไปพ้อพี่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ พูนไปแล้วครับ ชุดใหญ่ หญิงสามกับ ผูกลุกไปแล้วหาหมองรับหมองนอนแล้วพูด อยู่ไกลๆพุ่น ต้องหาหมองพักแล้วครับพี่น้องนะครับเวลาก็ยังเหลือหลายอยู่ ก็ถือว่าสิได้ กำลังวังซ่าขึ้นมาหลายเติบ พอสุขุมก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิหาหมองรับหมองนอนคือกัน นอนถึงรถมากอะ บ่เต็มที่ครับพี่น้อง นอนถึงรถมากก็บ่เต็มที่
จับกล้องแล้วนั่นบัดนี้
บ่ได้ใส่ไม้ น้องทีมงานเราก็จะไปหาหลับหานอนกัน ซักเสื้อซักผ้า สิไปทางใดเนาะบ้านพี่น้อง หานอนน้ำห่มน้ำเงาทางใดเนาะ มันเป็นทีส่วนมากก็เป็นที มีเจ้ามีจอมเนาะ เขตบริเวณให้ สวนเพิ่น เข้าไปบ่ได้ขออนุญาตจากเจ้าของที่ก็มันก็ดูบ่ดีครับเพราะว่าเขต ทางพี่มันบ่คือเขตทางบ้านเฮา เขตทางบ้านเฮา เข้าไปนอนไสก็ได้ครับบ่หมองบ่แพง แต่เขตทางพี่เพิ่นก็ เฮาก็บ่รู้จักประเพณีเพิ่นเนาะ ก็ เกรงอกเกรงใจเพิ่น อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคน ทางไกล เฮาบ่รู้จักว่าพื้นที่นี้เป็นแบบใด มันก็เลยอยากลำบากจักหน่อย มื้อแลงอย่าลืมเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับมา ให้แรงเชียร์แรงใจกันนะครับกับทีมงานเฮาด้านหน้าเวที รับรองว่าบ่ผิดหวังกันแล้วกันนะครับ ผลงานการแสดง ฤดูกาลใหม่นะครับ หลังจากที่ได้เว้นทำการแสดงกันมา ใน <coughs> ช่วงเข้าพรรษา <coughs> โดยผลงานการแสดงฤดูกาลเก่าปี หกสอง หกสาม ก็กลับไปซุ่มซ้อมกัน แล้วก็เปิด ฤดูกาลใหม่ ผลงานใหม่ กินข้าวกินน้ำแล้วติทางพุ่น
บ่เดี๋ยวนั่งเงืดอยู่เนี่ย
เงือดนี้หยัง
เงืดหมองบ่
โอ้บ่มีหม่องสิไป
สิไปอยู่ไสนี่
<laughs> แดดมาแดดมารถก็หดเขาหดเขาติห่มรถ
กับกับมีหมองอยู่แตอนฝนตกมาอยู่จังไดเนี่ย
ก็ยังว่า
ไอแดดจ้าไอแดดอะไรแดด
ติ นี่แหละครับมีห่มไม้สองห่มนี่แหละอยู่กลางเดินของพ่อสิหลับสินอนได้ ทางนี้ได้มองแล้วครับ จอดข้างห่มไม้ ผู้นอนก็นอนอาจารย์หวังแล้วบ่กินข้าวกินน้ำครับสินอนอย่างเดียว
เราอยากนอนแห้ง
อยากนอนแห้งแล้วว่าหน้าสีบูดๆ
นอนข้างก็หิวเขาเด้อ
<laughs> ซ้ำกันกับเด็กน้อยอันบ่ ปลุกไปปลุกปลุกแล้วยังมึนบ่มึนตาอยู่นั่น
เพิ่นบ่กล้าถามเรียนสุขุมกับแจกตอนที่บ้าน
หลับตายัง
แจกจังซี่
กินข้าวกับหยัง
ก็เลยมาเว้าเรื่อง
เอาปะ
ครับมามามา
อ่า รายงานโตเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งมันจะไปกินคำใหญ่อะไรแม่นล่ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่หยุด
เขา
ของหวานตบท้ายครับ
ฝากปิดก่อนเขาจะเอาพระเยซูขุมนี้จากใครเขา
เป็นหยังล่ะ
อุ้ย ของของผู้ใดเนี่ย
ของเฮาน่ะ
เออเดี๋ยวขุมป่วงอยู่
เออเออนั่นแหละ
ขุมศพป่วง ขุมปวง หลุมป่วง คุณหลุม
ปลาแหลมแล้วจำปนพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับ สมบักเสียน
แซ่บอีหลี ผมว่ากัน
แต่ว่าคันคันนั้นมันเป็นทรงล้อใหญ่กว่านี้เด้อพอลงยามแลน
สมบักเสียน
มันเป็นทรงหน้ายางใหญ่ได้เปียดปาดไปปาดเยอะคันนั้น
อันนี้คือกัน
ว่าแม่นอันรูปทรงมันแหม จริงมันบ่เป็นคนหล่นจังซี่ มันคนละหน้า
อันนั้นมันหนาตัดอันนี้มันหนามน
พูดแล้วป้าพูดแล้ว
น้ำลงไป
ป้าก็จะสิ
ปลา
จะสิไปจุดใดแล้วเขา
ไอ้ที่แต่ว่าดอกดอกร่อง
นั่งเขานอนที่เหี้ยใด
ดอกร่องร่องกลางมันน่ะมันจะไปอยู่มันจะไปอยู่ไหน
อยู่ไส เนี่ยว่าหาหม่องนอนที่ฝ่ายหนึ่งอยู่ในท้องรถนี่ครับพี่น้องเห็นแต่ขานี่
แต่ว่าแลนดีดียามมันลุยอั่น ลุยตมลุยหยังมันเป็นบ่ติดนะ
ลิ้วลิ้วไปแล้วอ้ายหนึ่ง ไปหานอนใส่มันสิงูเหลี่ยมสิบ่กินติ
เอา อันเดียวกันล่ะแต่ว่ารูปแต่ว่า
เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุมทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตาม
มันจะเป็นหน้าเสมอไหมว่าเป็น
ช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL ช่องอสุขุมฝากแน่ครับช่องไม้ช่องโซนโตครับสุขุมมีหาร ช่องไม้ส่งเสริมสนับสนุนกันแน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับก็ได้นะครับเมื่อแรงพอกันเด้อพี่น้องเท่า ระยองนะครับตั้งหมันยังพรมามามาให้แรงเชียร์ให้ไก่กันนะไว้ที่สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีครับพี่น้องขอบคุณครับ